ครับตอนนี้อยู่ในเกม Gangstar Vegas นะครับผม วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์คลิปที่ผมทำไปเมื่อเช้านี้ แล้วคุณได้ดูกันก็ เห็นแล้วนะว่ารถคันนั้นขนาดไหน วันนี้เราจะมาโดดตึก แปด รอบ โดยไม่ใช้กล่องพยาบาลนะครับผม ว่าจะตายไหมอ้าว อ้าว what what the fuck what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอะไรวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเป็นอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย ค้างได้ด้วย เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย นานๆจะเจอทีเนี่ย เป็นบ้าอะไรของมันวะเนี่ย เอ้า เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย กูจะเดิน เออ เออเนี่ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เออ ก็จะหายบั๊ก เอ้า เอ้า ก็วันนี้ครับผม เราก็จะมาถล่มเมือง เอ้ย เราจะมาโดดตึก เออ เราก็บอกไปแล้วนี่หว่า เมาเมาเมา เมื่อกี้เจอบั๊กเมาเลย บั๊กอะไรวะ ไม่เคยจะเจอเลย นานๆจะเจอบั๊กแปลกๆ ก็เดี๋ยวขอตัดคลิปไปที่ตึกเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ถึงตึกที่เราว่าไปแล้วนะครับผม ก็จะมาโดดตึกกันเลยนะครับผม เอ๊ะ เป็นอะไรวะ เล็งใครวะ แม่งโคตรบั๊กเลย รอบแรกนะครับผม โดยไม่กางร่ม What What that เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ เอิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เป็น อะไร เอ้า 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 What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เอ้า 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 ไอ้เหี้ย กูงงว่ะ เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ อ้าว เอออ้าว อ้าว เหี้ย มันเป็นไรวะเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว แม่งบัง เดี๋ยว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 ผมจะลองโดดจากเครื่องบินนะดูซิมันจะเป็นเป็นจะบั๊กหรือเปล่าขอตัดคลิปไปที่เครื่องบินเลยนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะครับผมหลังจากเกิดการบั๊ก แปลกๆนะครับผมผมไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยว่าจะมันจะให้มันบั๊กอ่ะผมตั้งใจว่าจะโดดตึก ถ้าเกิดเรา บินไปถึงจุดสูงสุดแล้วโดดลงมา มันจะบั๊กหรือเปล่า ไปแล้วครับผม เกมนี้ผมให้เต็มสิบครับผม กราฟิกสวยงาม เหมือนเกม จี ที เอ เลยนะครับผม ก็จะเริ่มกระโดดแล้ว <laughs> มีคนเห็นผม มีคนเห็น มีคนเห็นผม What What the fuck ดิ เฮ้ยนั่นเครื่องบินเรานี่หว่า เมื่อกี้ก็เป็นเป็นอะไรวะ เฮ้ยนี่ผมเจอบั๊กครั้งแรกเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกเลยเขาเรียกว่าอะไร บั๊กบั๊กแบบเนี้ยผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรก อ้าว กูมึนว่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ กูลั่นแป๊บ เอาเอาเอา ชิบหาย ก็อะไรขึ้นเนี่ย ไอ้ชิบเป่งเอ้ย โคตรโคตรโคตรเวรเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอานะ มันเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวบิน เยโด โอ้ อ้าวโบกโบกยี่เลื่อนไปรถด้วย ไอ้ของมันวะเนี่ย ก็ อย่างที่เห็นนะครับผม อ้าวเครื่องบินมาจากไหนวะ เครื่องบินแม่งว้าร์ปมาได้ไงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้ผมขับไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอ มันโผล่นี่ได้ไงเนี่ย ดูมันดูมัน อ่ะ เอาบินดิ ไอ้เหี้ยติด เวยเอ้ย เครื่องบินไม่เข้าอีก โอม นานๆจะเจอบั๊กอย่างเงี้ยเนี่ย เออ หายบั๊กแล้วใช่ไหม อ่า นะครับผม ดูจากสภาพแล้วน่าจะหายบั๊กเรียบร้อยแล้ว ก็ เราก็จะไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะบั๊ก เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> เหี้ยกูฮามากเลยเมื่อกี้ ก็มาถึงบนยอดตึกนะครับผม เราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่ามันบั๊กหรือเปล่า อ่า หายบั๊กแล้วนะครับผม เราก็ได้รู้แล้วว่า มันหายบั๊กแล้ว เอิ่ม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ อ่า ตายที่โอ้